สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอยาพื้นบ้าน วันนี้มีพืชสมุนไพร มานำเสนอกับเพื่อนๆอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นพืชสมุนไพรที่ หลายท่านก็รู้จัก นะครับ เขามีชื่อว่า โมกเครือ โมกเครือ ทาง ภาคอีสานเขาจะเรียกว่า ต้นไส้ไก่ ต้นไส้ตัน บางที่ เรียกเดือเครือ เดือดิน เดือเถา เป็น ไม้เถา เป็นลักษณะคล้ายๆกับไม้ พุ่มรอเลื้อย และเขาก็ ชอบพันไม้อื่นขึ้น ในที่สูง เพื่อรับแสงแดด แต่ถ้าไม่มีไม้พันไม้ชนิดอื่นพันเขาก็จะอยู่อย่างนี้เพื่อนๆเขาเรียกต้นไส้ตัน นะต้นโมกเครือก็เรียก เป็นพืชที่ มีสรรพคุณทางยาวันนี้ล่มลม วันนี้มีอากาศ ค่อนข้างหนาวแล้วก็มีลมกระโชก ลักษณะใบ เป็น ใบเดี่ยวออกทีละคู่ ไม้ตระกูลนี้เป็นไม้ที่ตระกูลมียางนะเพื่อน เขาจะมียางสีขาว ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ด ยอดของเขามีสีแดง สามารถใช้กินเป็นผัก ลวกจิ้มก็ได้กินสดก็ได้กินเป็นเมี่ยงกินเมี่ยง รสชาติออกฝาดๆนะครับสรรพคุณทางยาของเขาดีเพื่อน พืชตระกูลนี้นะครับ เขาจะขยายพันธุ์เขาจะมีฝักของเขาคล้ายๆกับส้มลม มีฝักแล้วก็เป็นผลแตกแห้งแล้วก็ในผลของเขาจะมีเมล็ด ที่มี ผู้สีขาวที่ปลายแล้วก็สามารถปลิวไปได้ปลิวไปกับลมเพื่อการขยายพันธุ์ สรรพคุณทางยาของเขานะครับส่วนมากจะใช้ใบนะนอกจากกินเป็นผักแล้วยังสามารถ รักษาโรค แก้ท้องร่วงท้องเสียบิดมูกเลือด แก้ประดงอย่างนี้ บางส่วนก็ใช้เถา สรรพคุณทางยาของเขา ใช้ยอด ใส้ตัน ใช้แก้ท้องเสีย เพราะเขามีรสเฟื่อน รสฝาด จึงนำมาเข้ากับยาประดง ซึ่ง อาการปวดที่ผิวหนังมีเม็ดผดผื่นคัน และมีไข้ร่วมด้วยนี่คือลักษณะของโรคประดงนะเพื่อนๆนะ แก้ฝีภายใน ตำรายาพื้นบ้านใช้ต้น ผสมกับต้นมะตูม มะตูมอ่อน เถาสิงโตทั้งต้น และว่านมหากาฬทั้งต้นต้มน้ำดื่มรักษาโรคเบาหวาน นอกเหนือจาก เขาจะเป็นผักแล้วยัง เป็นพืชสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยาในการรักษาโรคเบาหวาน รักษาอาการบิดมูกเลือด รักษาอาการท้องร่วงท้องเสีย และรักษาอาการโรคประดงนั้นเพื่อนนะ นี่คือสมุนไพรเครือไส้ตัน เขาก็เรียก เครือไส้ไก่ก็เรียก โมกเครือก็เรียก ครับประมาณนี้เพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ให้กำลังใจหมอยาพื้นบ้านโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนนั้นเพื่อนนะ เพื่อ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์และสาระในคลิปต่อไปคลิปนี้ หมอยาพื้นบ้านลาเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม